ค่ะอีกหนึ่งกิจกรรมในวันนี้นะคะที่ทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะส่งมอบความสุขนะคะให้กับน้องๆกลุ่มเปราะบางนะคะเนื่องในกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติค่ะซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะคะสร้างเสียงหัวเราะแล้วก็ความสุขให้กับน้องๆเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะคิดได้คิดดีคิดเดย์นะคะถือว่าเป็นกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 ที่ทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้จัดขึ้นค่ะในวันนี้นะคะให้กับกลุ่มเด็กเปราะบางในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เปิดพื้นที่การมีส่วนร่วมและรวมไปถึงการแสดงความสามารถของเด็กๆโดยมีพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสบต.พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะกรรมการผู้แทนพิเศษของรัฐบาลในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้านประสานการมีส่วนร่วมคณะผู้บริหารสบต.ร่วมพบปะพูดคุยกับเด็กๆและเยาวชนกว่า 600 คนค่ะที่ห้องประชุมน้อมเกล้าสอบต.สำหรับภายในงานนะคะมีกิจกรรมมากมายอาทิการเล่นเกมแจกของรางวัลกว่า 17,000 ชิ้นได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนตลอดจนผู้ใหญ่ใจดีการร้องเล่นเต้นเพลงค่ะการแสดงความสามารถต่างๆของน้องๆนะคะแล้วก็รวมไปถึงมีการมอบของขวัญอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬาให้แก่สถานศึกษาและหน่วยงานในพื้นที่กว่า 183 แห่งค่ะนอกจากนี้นะคะบริเวณโดยรอบก็ยังมีการออกบูธห้องสมุดเคลื่อนที่เปิดท้องฟ้าจำลองการจำลองฝึกเป็นผู้ประกาศน้อยค่ะบูธอาหารกว่า 10 บูธนะคะแล้วก็รวมไปถึงอื่นๆอีกมากมายสร้างเสียงหัวเราะแล้วก็รวมไปถึงรอยยิ้มให้แก่น้องๆที่เข้าร่วมงานกันอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
ด้านเลขาธิการสอบต.ก็ได้กล่าวขอบคุณภาคส่วนที่เกี่ยวข้องที่ให้การดูแลเด็กด้อยโอกาส ซึ่งถือได้ว่าเป็นกลุ่มที่ขาดโอกาสในหลายๆด้านทางสังคม ซึ่งที่ผ่านมานั้นทุกภาคส่วนได้ทำงานกันอย่างเต็มที่ ช่วยเติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายไปให้แก่เด็กๆ เพื่อให้มีการเติบโตเป็นคนดีที่มีคุณภาพ และขอให้วันเด็กปีนี้และปีต่อๆไป เป็นปีที่ดีของน้องๆทุกคน ให้ตั้งใจเล่าเรียน เป็นเด็กดีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เติบโตอย่างมีคุณภาพของบ้านเมือง ตามความขวัญของนายกรัฐมนตรี ทั้งนี้ สอบต.ค่ะได้มุ่งหวังยกระดับคุณภาพชีวิตเด็กด้อยโอกาส และรวมไปถึงเด็กเปราะบางภายใต้การขับเคลื่อนสนับสนุน ส่งเสริมโอกาสทางสังคม 11 กลุ่มเป้าหมาย เพื่อเป็นการลดความเหลื่อมล้ำ การเข้าถึงสิทธิสวัสดิการภาครัฐ ตลอดจนไปถึงการส่งเสริมให้เกิดการมีส่วนร่วมทางสังคม และให้ได้รับการดูแลในทุกมิติต่อไปเสียงของน้องที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็ได้บอกว่าดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมสนุกๆกับทางสอบต.มีทั้งเกมให้เล่น มีรางวัลมากมายในการแจก มีซุ้มต่างๆให้เรียนรู้ มีอาหารให้กินตลอดทั้งวัน ซึ่งปีหน้านั้นก็อยากให้สอบต.ได้จัดกิจกรรมแบบนี้อีก สัญญาค่ะว่าจะมาเข้าร่วมทุกปีเลย